อ๋อเช้านี้นะครับ FC ธิดาลาวตามมาที่ โรงงานวารีทิพย์ <laughs>
กินเบิดแล้วเอาซุปอยู่หันกินเกือบเบิดแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้ไปเล่นทงหน้าอยู่พลยานางคนน่ะ เล่นปลา
งามบ่เป็นยังไงครับ
มาตั้งแต่ชุมแพมาแต่ไทยพุ่นละ
<laughs>
นำอีหลามาว่าซั่นอยากมาเห็นบ้านเห็นเฮือน
อ๋อ
โอ้ได้เห็นแล้ว
เห็นแล้วเป็นจังไดล่ะ
โอ้สุดยอดพระเจ้าเขา งาม เป็นไปอยู่บ้านเพิ่นน่ะ
โอ้เพิ่นต้อนรับดีตัวเนาะต้อนรับครับสู้ดีอยู่ดอก้เนาะ
งามอ้อมบ้าน โอ สุดยอดสุดยอดได้กิน แกงหน่อไม้ พร้อมกบ
โอ้
ใช้บักบวบสุดยอดมีแต่แนวแซ่บๆ
เมื่อคืนมาฮอดเด็กครับมานี่มานอนอยู่บ้านรีทิพย์นี่ล่ะเมื่อคืนเนี่ย
โอ้ โอ้ครับ
มาฮอดเด็กก็เลยดูแค่กันแน่นอนนี้
พ่อ ตาเพิ่นบอกอยู่ว่านอนอยู่บ้านอาจารย์โก้เด้อ
อ้าวแม่นแม่นแม่น
คันออกไปจังไปแวะท่าน
ครับ
เมื่อวานโทรหาเพิ่นอยู่
อ๋อนี่แหละ
ตอนอยู่มา ไทยศรีเกตเด้อเนี่ย
ของพี่
ไทยศรีสะเกษ
สมัยก่อนผมก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกอยู่ศรีสะเกษ
ไหน จะอร่อยไหมเนี่ยขนมอันนี้เนี่ยคิดว่า จะแบ่งใครกินบ้าง
จะแบบพ่อปู่อ่ะ
บักม่วงเด้อ
นั่น
บักม่วงชื่อว่าอีหลาอยากกินบักม่วงอยู่
เอาบักม่วงได้มาได้ม่วงมาบ่
บักม่วงอยู่บ้านพ่ออยู่ต้นยานั่ง
ไหนต้นไหนจะแบ่งที่ตากให้
เดี๋ยวล่ะ
<laughs> ได้ขนมมาฝาก
อยู่บ้านเลย
เป็นไปตำรวจไล่จับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวตำรวจไล่จับคน เป็นใครนี่เป็นหมอลำดิ โอ้พอเบิ่งตลอดอยู่คนน่ะเป็นร้องเพลง
เป็น FC เพิ่นนี่ล่ะก็ต้องเบิ่ง
ไทยบ้านพ้นยานางร้องเพลงได้เกือบเบิดแล้ว
คลิปเพิ่น โอ้
เกือบเบิดแล้วลอง โอ้
ร้องเพลงได้เกือบเบิดบ่ทันได้ขึ้นเวทีพญานางอยู่
เอาสวัสดีสวัสดีลูกโอ้
มากำลังการมอบขนม ถ้าจะมือไปเป็นหน้ามือ
นี่เอา
อันนี้
โอ้มีการมอบความ
กำลังเตรียม อาบน้ำเขาอันเมืองจะเข้านึงหาตลาด
โอเค โอ้ที่เขาไป ที่ไปเอาหลักฐานการเรียนมันบ่
แม่นล่ะครับ
โอ้ เอา ผมยังไม่ทันหวีสำตอนนี้
บ้านนี้ตื่นหาก็ตื่นน่ะนะ
ตอนนี้เป็นธิดาวานอนอยู่
คนดังคนที่ดาวานอน
ตอนนี้เป็นธิดาวานอนอยู่
ถือเอาลูกไปที่ไหน
ไอ้พบคนดังหลายแล้วตัวนี้ ไปหาพี่อุ้งอิงไปหาพี่อาไอ วันที่27ถ้าพอว่างสิไปเด้อ27เปิดวงไง
เป็นยังไงการเดินทางลำบากยากเข็ญทำไหนครับ
โอ้การลำบากแกมองกันเขาบ้านคนอย่างนั้นก็บ่เท่าใด
เดินทางมา โอ
เพราะว่า
้
ทางค่ะ เขาเคยผจญภัยมา หลายกว่านี้อยู่สมัยเป็นครูอยู่ศรีสะเกษอยู่อำเภอกันทรารม
โอ
คือกัน้นี่ล่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาสอนหนังสือนี่ ล้มความล้มหงายคือกัน
โอ้ ตะกี้รุ่นตะกี้ขี่มอเตอร์ไซค์
ความ มาเมื่อ ความมา
วันที่15
วันที่15มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะทั้งหมด
วันที่ 15มื้อที่ลาไปศรีสะเกษ
อ๋อ
โอ้ไปบ้าน น้องอุ๋งอิ๋งพุ่นล่ะ
อืม
ไปศรีสะเกษ
จ้า
รับบ่ล่ะเนี่ยได้รับบ่ ไปพ้อหมูอีหลาแล้วไปพ้อหมูอีหลาน้องยังน้องพันน่ะ
อ๋อ น้องพันธุ์บ่
น้องพันเขาเรียนอยู่โรงเรียนบ้านต้นเบีย
อ๋อ
เรียนโรงเรียนมัธยม
ครับ
บ้านต้นเบีย
อันผู้ลางคนเพิ่นอยากข้ามมาแต่เพิ่นข้ามบ่เป็นอีพ่อเฮ็ดจั่งใดแหน่เว้าสู่อั่นพี่น้องฟังจักบาทแหน่
ว่าแต่ มีเจ้าของต้องมีพาสปอร์ต
เออ
คนนี่มีพาสปอร์ตคน
เฮ็ดพาสปอร์ตคนก่อน
พาสปอร์ตคน
อ๋อ
แล้วก็รถก็ต้องเฮ็ดพาสปอร์ตรถ
พาสปอร์ตรถ
แต่ว่าดีที่สุดนะรถให้เบิดงวด
เออรถเบิดงวด
ถ้ารถนี่ที่ว่ามี อยู่กับไฟแนนซ์อยู่นี่
ต้องไปเช่าเขาเนาะต้องไปเช่าใบ
มันยาก มันยากต้องไปเซาหลักฐานเขาก็
หลักฐานเขา
ผู้ไฟแนนซ์เขาก็บ่เชื่อใจว่ามันสิเอาไปทางอื่นบ่จังซี่นะ
อ๋อ
คันเฮามีหลักฐานเรียบร้อยครบถ้วนแล้วบ่ได้ยากอันนี้ไปหลายเมืองแล้วไปหลายแขวงแล้วผ่านไปบ้านหนองปาดก็ไปนอนอยู่
บ่ยาก อ๋อ
หลักซาวไป พอหลวงพระบางก็ไปแล้วเนี่ย
พาสปอร์ตรถไปเฮ็ดไสล่ะพ่อ
พาสปอร์ตรถเฮ็ดขนส่งนั่นล่ะ
อ๋อเฮ็ดอยู่ขนส่งเลย
บ่หลาย มันมีเดี๋ยวจะมาเบิ่งมันมีเล่มเป็นเล่มสีม่วง
เออเอาไปเอามาเบิ่งดู เอามาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเพราะว่าพี่น้องเฮาหลายคนอยากข้ามมาแต่ว่าข้ามมาบ่เป็น
นี่นะครับรถที่เพิ่นขี่ข้ามมา
เพิ่นงงอยู่นี่ดีใจอยู่บ่ได้กินขนมนี่
ดีใจ
ดีใจเนาะ
บ่แม่นสิมาได้แต่รถยกสูงนะครับบ่กันดารปานนั้นนะครับรถเก๋งก็มาได้เด้อ
ฮะเอ้าไหนบอกว่าไม่เอามา
รถเก๋งก็มาได้
หนูเอามา หนูลืมวันนี้หนูมาเปิดบ่นเอามา
ว่ามันธรรมดาเลยต้องศึกษาข้อมูลเมืองลาว
ดีครับ
เนี่ย
อ่า
เดี๋ยว
อ่านไปจน
คนน่ะ
คุณน่ะ
เพิ่นเตรียมไว้เบิดตัวนี้
เตรียมไว้ว่ามีจักแขวงจักเมืองอยู่ไสเขียนว่าเป็นบ้านผู้ใดอยู่หม้องใด
อ๋อ
<laughs>
อ๋อ
อ่านจนเนี่ย ศึกษาว่าประเทศลาว
เขาเอิ้นว่าคนเตรียมพร้อมเนาะ
ครับ
เตรียมพร้อม
เวลาเพื่อ
ไหนล่ะพาสปอร์ตรถเอามาให้เบิ่ง
เดี๋ยวไปพาไปสอบให้เบิ่ง
ให้พี่น้องเฮาเบิ่งดู จังได
บอก
หลายคนอยากมาแต่ว่ามาบ่เป็นครับอยากมาเที่ยวอยากมาเลาะที่เมืองลาว
หลักฐาน
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิข้ามมาแบบใดเฮ็ดมาแบบใด
นี่ หลักฐาน นี่คือพาสปอร์ตรถ
นี่
นี่
เล่มพาสปอร์ตรถสิเป็นจังซี่ครับนี่
นี่ นี่ เวลาที่ข้ามสิยังเขาต้องเอาสติกเกอร์มันจะมีบอกว่ารถทะเบียนยังทะเบียนยังเข้าออกเนี่ย
อันนี้เอิ้น
เรา
หัว
ใบ
ต้องถือประจำ
หยอง
อันนี้นี่เอิ้นว่าพาสปอร์ตรถครับพี่น้องครับนี่
พาสปอร์ตรถนี่เล่มสีอยู่
เป็นแบบนี้เล่มทางในบ่เด้อสีม่วงบ่เด้อนี่ขนส่งเฮาสิสีม่วงครับ
นี่ ครับมันสิบอกพาสปอร์ตนี่ให้เฮ็ดรอบปีเด้อ
เฮ็ดรอบปีละเทื่อ
คือปีตามทะเบียนรถ
ครับต้องไปต่อปีละเทื่อ
ปีนี่เอาเบิดแล้วเขาบ่ให้ต้องเบิ่งตัวรถเฮาในรอบจดทะเบียน มันสิเบิดตามจดทะเบียน อันนี้พาสปอร์ตคน
มีพาสปอร์ตคนแบบนี้เนาะแค่มีสองอย่างนี่ก็สามารถข้ามมาได้แล้วครับ
ตามได้แต่ว่า ต้องเอาหลักฐานตรงนี้กับตัวนี้แนบกันเนี่ย
แนบกันไปยื่นเขายื่นตม
ครับบ่ได้ยากจักหน่อยไปเข้าเมืองใดก็ได้
อืม
เข้าเมืองนี้ออกเมืองอื่นก็ได้ เข้า
พอเขาออนไลน์แล้วเนาะคุณหมูเนาะ
สวรรณเขตออก ครับพอปากเซออกต้องมิดก็ได้
อืม เอาขอบคุณที่พ่อสมดีเด้อที่มาเยี่ยมลูกสาวนำมาจากไทยจนว่ามาฮอดลาวพี่เนาะเออโอ้ยจังได๋เพิ่นฮักคักลูกสาวก็ได้
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปเล่นพ้นยานางไปรอบพ้นยานางไปหานายบ้านเอาพอดีเอาเครื่องไปแจกนายบ้านพร้อม เอามาเต็มรถหนึ่ง
อ๋อ อื
เอาไป
ม
ให้นายบ้านเพิ่นแจกเมื่อวานนี่
อื
ได้เป็นเพื่อนกับนายบ้านพร้อม
ม โอ้เป็นเซี่ยวกันเลยบ่
ซื้อสมมือกันสมสนิท
โอ้อันนั้นสมสนิทอันนี้สมดี
เออสมสนิท
อืม
เออไปใส่กับพ่อตาสมเนี่ยมา
ยา
เอา
น่ะ
ไปปากเซกับพ่อสมพันธ์ ไปเวียงจันทน์กับสมหวัง
นั่น
ไปสารคามก็สมหวังอีก
<laughs> พอจะผู้ซื้อสมเนาะ
เอาอีเลย
เอา ลำแพนเห็นไหมเนี่ยกางเกงตาเปื้อนแล้วนั่นน่ะ
ลำแพนที่นี่
นั่น
อ๋อ โอ้
โอ้ย
ไม้ละ
ลำแพนมานี่มาลำแพน
ไม้ละมาจากสารคามยังอยู่บ้าน
อันนี้ก็มาจากสารคามมาแล้วครับ
นี่
เอาจักหน่อยจะกินข้าวกันเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยมานี่
ฮะ
จักหน่อยจะค่อยกินข้าวกินน้ำกัน
เอาพอสิกลับเลยเด้อ
ฮะ
ว่าได้
กลับไทยคุณบ่
สิกลับไทย
เอา
สิเข้าไปเที่ยวแถวไอ้ แถวอันที่นี่ผู้ไทยกินผู้ไทยแถวคำชะอีแถว
โอ้
หนองยังก็
แถวคำชะอีแถว
เขาสูง
หนองสูง
หนองสูงหนองสูง
ครับ เคยเป็นเยี่ยมพี่น้องผู้ไทยล่ะ มาความเป็นอยู่เขาเจ้า
เอากันอีพ่อเดินทางปลอดภัยเด้อพ่อเด้อ เอา
มีโอกาสได้ไปเที่ยวนี่แหละย่ำ เกษียณอายุราชการแล้ว ว่าได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่โรงเรียนเลยเด้อ
เออ ถ้ากัน เมื่อนี้ต้องมาขอบคุณอีพ่อสมดีที่แวะเข้ามาเยี่ยมยามน้องธิดาลาวกับน้องปรารถนาจนฮอดหม่องครับ นำมาได้ข่าวว่ามาได้2 มื้อ 3 มื้อแล้ว มา2 มื้อ 3 มื้อมาดักท่า
ถามแม่รุ่นถามว่ารุ่นว่าเพิ่นสิไปแจกขนมอยู่โรงเรียนก่อน
เออ
แล้วจังสิออก
เออไปจังซั่นล่ะแจกแล้วเรียบร้อยแจกแล้วก็มาครับ
อ๋อแจกแล้ว
แจกแล้วก็มาบัดนี้มามันค่ำบัดนี้นี่ครับ
ผู้สัมผัส
มามันค่ำก็เลยได้พักอยู่อันนิคมคำสร้อยครับนำท่านสารวัตรเทพจักร
โอ้
ชอบคุณนะครับพักอยู่หัน
ที่เพิ่นนำจับอยู่แล้วเนี่ย
จึงค่อยมีคลิปตำรวจจับมาละ
เพิ่นนำจับ เอาไปร้องเพลงอยู่ใส่ทั้งรถฝนตกค่ำนั่น
เออ
อยู่
ฮะ
ร้อง
หันล่ะครับอยู่อันรีสอร์ทท่านสารวัตรเทพประจักษ์ล่ะครับรีสอร์ท
อ๋อ
รถแห่
ตุ้มโฮมสบายใจโฮม
รถแห่รถซาเล้งอะนะ
โฮมสบายเฮาล่ะครับ รถซาเล้งเพิ่นพอดีมี คุณลุงที่เพิ่นพิการ ย่างบ่ได้ครับ
อ๋อ
อยากเห็นน้องธิดาแห้งหลายขี่รถมาขี่รถพ่วงขนาดมา60กว่ากิโลครับ
โอ้เจ้
ครับ ติดตาม70 กิโลขี่รถพ่วงตากฝนมาเลย
เรานำมาเนี่ย
ขี่รถพ่วงมอไซค์แม่นครับนำมาหาน้องธิดาลาวอยากเห็นน้องธิดาลาวหลาย
โอ้
มาก็เลยให้น้องธิดาลาวนั่นน่ะ
คนดังทางตัวสนั่นน่ะ
ให้น้องธิดาลาวนั่นขอบคุณเพิ่นโดยการร้องเพลงให้เพิ่นฟัง ก็เลยเอาตู้ขึ้นทั้งรถแล้วก็ให้น้องร้องแห่ไปนำนั่นล่ะ
อ๋อ
ตากสายฝนไป <laughs> ประทับใจหลายเพิ่นว่า
ไปพ่อ เด็กน้อยซุมบ้านพญานางเขากำลังซ้อมลำที่ออกพรรษา
อืมครับ
มีหมู่ธิดาเนี่ยมีเด็กน้อยมัธยม
ครับ อ้าว
กำลังสอบลำออกว่า
กีฬาก็บอกพ่อสมดีเดินทางปลอดภัยเด้อ
อ่าได้สวัสดีค่ะสวัสดี
สบาย
ได้ยินข่าวว่าพ่อสมดีเอาชุดมาแจกใช่ไหมคะ
นะ แจกอยู่โน้นแจกอยู่ เอาไปให้นายบ้าน
อื
นายบ้านแจก
ในบ้านได้ชุดงามเดี๋ยววะ
นะ เงินใส่ เดี๋ยว
นี่
เอานี่เนี่ยจะให้
ที่เดินทางยังมีแนวให้หลาน้อีก
โอ
นั่น
เขาได้เนี่ย
100,000 กีบ
เออ
ครับ
ตัวนี้ว่ามันแสนบาทแล้วเนี่ย
100,000 กีบเห็นแล้วหนึ่งเงินแสนกีบบัดนี้เงิน100,000 กีบครับเป็นเงินไทยเฮาก็สิประมาณเท่าไหร่ครับคุณ
100 กว่าบาท
100 กว่าบาทเนาะ
เออ
เป็นเงินไทยเฮาก็ได้
เอาน้องปาดนะ
น้องปาดก็ได้เหมือนกันโอ้ น้องผู้บ่ได้นำบ่น้องผู้น่ะ
โอ้น้องผู้นี่จะเอาเหรียญน้องผู้นะ
ไม่
โอ้จนได้ขอเอาเนาะ
โอ้ย
เพิ่นบ่ให้ก็จนได้ขอเอาเนาะ
น้องผู้นี่ได้ขอแล้วน้องผู้นี่พูดอ่ะ
น้องผู้นี่เอาเหรียญนะ
<chuckles>
โอ้
เพราะว่าคนไทยต้องใส่อย่างนี้
อย่าว่านะครับนี่ผมจะบอกให้ครับ
นั่น
เราไปอยู่ต่างประเทศ เราไปอยู่ต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองนี่ครับแค่เห็นสัญลักษณ์ของในหลวงเห็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยเนี่ยครับคือในหลวงศูนย์ร่วมใจ
โอ้ ยา
เอา
เห็นเท่านี้ก็ภูมิใจอุ่นใจครับอยู่ได้ทุกประเทศทุกประเทศบนโลกใบนี้ อย่างอบอุ่นนะครับถ้าเขามีในหลวงนี่คือที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
เอานี่เราจะใส่
โอ้ยยา
ของคนไทยทั้งชาติ
กระเป๋าตลอดเลย ใส่กระเป๋าตลอด
ไปก็พอเด้อ
ยา ยามา
พี่พ่อเดินทางปลอดภัยเด้
ไปลูก ขนมนี่เอามาหลายเติบแต่ว่าพี่น้องทั้งพูดกินไปเหลือพูด
อ
ครับ
พอได้ชงไป
บ่ได้แบ่งไว้ให้นี่เนาะ
ไป เวลาเดินทางปลอดภัยดูลูกเด้อ ไป โชคหมานโชคหมานให้โด่งดัง ติดตามวันที่ที่อยู่ใกล้บ้านที่สุดคืออยู่บ้านสามสวน
บ้านสามสวน
บ้านสามสวนอยู่บ้านแคนน่ะผมจดไว้แล้ว
อื
ที่ลงรายการไว้
ม
เดือนพฤษภา
อ๋อ
69วันที่6หรือเท่าใดนี่ล่ะ เดือนพฤษภาเพราะว่าห่างจากชุมแพประมาณ
อืม
30 กว่ากิโลนะ
ยังว่าผู้ใดจ้างอีหลาน ตั้งแต่ปีนี้นี่สิได้ราคา8,500นี่สองคนนี่แต่ว่าคันฮอดปีใหม่ไปหลังปีใหม่จ้างๆเพิ่นนี่หลักหมื่นขึ้นจักหน่อย หลักหมื่นขึ้น
อ๋อ เอาสิไปน้ำติเนี่ยมันพิงดีแท้
อืม
ลำแพน
ลำแพน
มานี่
เอาดีกับมาสิ
เอามานี่
เอาไปขอบคุณหลายๆได้อุ่นได้อุดมสมบูรณ์อยู่ดอกบ้านพ้นยานางกินข้าวจน
ครับผม
ออกที่หลังโมงกินข้าวย้ำใดก็ได้
แน่ <laughs> แซ่บหลาย
แก้วแก้ว
มาคนเดียวเลยติ
ครับแม่บ้านเรายังสอนหนังสืออยู่ เสาร์อาทิตย์เรามานํอยู่กับเสาร์อาทิตย์ บ่แม่นหยังบ้านผมยังมักมา โอ้ โรงงานน้ำแข็งคือเห็นว่า
ครับ
โรงงานน้ำแข็งแถวหนึงสิไปเก็บอยู่แถวบ้านพ้นยานางของไผบุญ
บ่ฮู้คือกันครับ <laughs>
ปลาโชคดีทุกคนเด้อ
โอเคครับผมเดินทางปลอดภัยอยู่ดีมีแห้งครับผม ครับผม
ใส่มันก็บ่เย็นครับนี่ดอกครับ
<laughs>